เครื่องผลิตออกซิเจนยี่ห้อไหนดี ผมขอแนะนำเครื่องผลิตออกซิเจนมิซิเทครุ่น ซี พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง เครื่องผลิตออกซิเจนขนาด สิบ ลิตร สามารถให้ออกซิเจนและพ่นยาได้ ตัวเครื่องหุ้มภายนอกด้วยพลาสติก เอ บี เอส ปลอดภัย ทนทาน และได้มาตรฐาน หน้าจอ แอล ซี ดี แสดงเวลาทำงาน และแสดงเวลาที่ตั้งปิดไว้ มีไฟบอกสถานะการทำงาน มีสัญญาณเตือนออกซิเจนต่ำ ความดันสูงหรือต่ำ หรือระบบผิดพลาด ไม่มีไฟเข้า สามารถใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกเครื่องที่ผมแนะนำครับ คือ Misitech รุ่น ซี พี ห้าศูนย์หนึ่ง เครื่องผลิตออกซิเจนขนาด ห้า ลิตร ดีไซน์ล้ำสมัย สวยงาม แข็งแรง ทนทาน วัสดุเกรดคุณภาพสูง เหมาะกับผู้ป่วยโรคหอบหืด หรือต้องพ่นยาถี่ สามารถให้ออกซิเจนและพ่นยาได้ ตัวเครื่องหุ้มภายนอกด้วยพลาสติก เอ บี เอส ปลอดภัย ทนทาน และได้มาตรฐาน หน้าจอ แอล ซี ดี แสดงเวลาทำงาน และเวลาที่ตั้งปิด มีไฟแสดงสถานะการทำงานว่าปกติหรือไม่ปกติ มีสัญญาณเตือนออกซิเจนต่ำ ความดันสูงหรือต่ำ หรือระบบผิดพลาดไม่มีไฟเข้า สามารถใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at hospitop อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ